หลังจากทานข้าวเช้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับ เพื่อไป ที่สนาม Oldtrafford นะครับ นี่คือบรรยากาศหน้าโรงแรมคาพาซาที่ลิเวอร์พูลนะครับ อ่ะวันที่สามแล้วเดี๋ยวออกเดินทางกันครับผม วันนี้เอากล้องเข้าไป สนามไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องถ่ายทางโทรศัพท์ สภาพเสียงลมก็จะประมาณนี้ฮะ อยากจะให้ฟังว่าลมมันแรงขนาดไหนนะครับ ตอนนี้อยู่แถวลิเวอร์พูลนะครับ แถวแถวท่าเรือ เพราะฉะนั้นลมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแรงมาก ส่วนใหญ่อากาศหนาวเนี่ยที่มันหนาวเนี่ยฮะมันอาจจะไม่ได้เกิดจากอากาศเอ่ออุณหภูมิทั้งหมดนะ เป็นเพราะลมด้วยนะครับทำให้อากาศในเมืองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเย็นเป็นพิเศษนะครับ bye bye ลิเวอร์พูลเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กลับมาแล้วนะ มีโอกาสคงจะได้เจอกันใหม่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากวันนี้ เราจะเข้าสู่ มหานครลอนดอนนะครับพักที่ลอนดอนกันแล้ว แล้วก็ไม่ได้วนกลับมาที่นี่อีกแล้วนะครับบ๊ายบายนะลิเวอร์พูล ตอนนี้เราถึงที่ Oldtrafford แล้วนะครับ ในเวลา สิบโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปซื้อ ของกระจุกกระจิกฝาก ผู้คนอื่นกันก่อนแล้วกัน ฝากเพื่อนๆที่ประเทศไทยก่อนแล้วกันนะครับ เกมจะเริ่มเวลา สามโมงครึ่ง ที่เวลาอังกฤษนะฮะ ส่วนไทยก็สามทุ่มครึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านจำหน่ายสินค้าของ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวชม นี่บรรยากาศของ สนาม Oldtrafford นะครับจากทางด้านหน้า เมื่อกี้เข้าไปที่ร้านขายของของสโมสร หยิบของมาแล้วจะไปจ่าย ประเด็นคือเขาไม่รับเงินสดนะฮะ no cash นะฮะ credit card only เท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่จะมาซื้อของแล้วลืมพกบัตรเครดิตมาอย่างเงี้ยตายนะครับ เพราะว่าจ่ายไม่ได้นะชำระไม่ได้เพราะว่าเขารับแต่การ์ดอย่างเดียวไม่รับเงินสดนะครับ นี่ก็แจ้งไปด้วยนะเผื่อใครที่มาเที่ยว แล้วก็จะมาจับจ่ายใช้สอยที่ Oldtrafford นะฮะที่เมกะสโตร์นะครับ ตอนนี้กำลังยืนต่อแถวเพื่อที่จะ เข้าไปในสนามนะครับ ลมเย็นมากแล้วก็ หนาวมากๆเลยเข้ามาด้านใน ของทางขึ้นสนามแล้วนะครับ พอจะอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับวันนี้อากาศลมแรงมากแล้วก็อากาศเย็นมากเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบน ที่นั่งของเรานะครับ ที่สนาม Oldtrafford นะครับ บรรยากาศจากชั้นบนของสนาม Oldtrafford นะ ฝนปล่อยบ้างนะฮะเล็กน้อย ลมแรงครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วก็จะ เอาตั๋วมาแลกอาหารนะครับ ตั๋วของเราเป็นตั๋ว Weekend Break นะครับ เขาจะมีจุดเขียนบอกว่า Weekend Break Ticket Holders Only นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม นี่ก็จะเป็นที่ให้เหมือน หย่อนพนันกันได้ประมาณนั้น บรรยากาศของด้านในสนาม Oldtrafford
น้ำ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 กี่ดีอ่ะ
เป็นเป็นไงครับ น้ำอุ่น อ่ะ อ่าพิจารณาการจากพี่ยงนะครับ คาริ่งนะครับผม ขวดที่เป็นขวดพลาสติกนะฮะ ตั๋วหนึ่งใบก็จะแลกของกินได้นะฮะมีฮอทดอก มันฝรั่งแล้วก็เครื่องดื่ม นะครับผม แอลกอฮอล์นี้เอาขึ้นไปที่เอ่ออัฒจันทร์ชมไม่ได้นะครับ เขายกเว้นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับผมประมาณนี้นะ ภาพสดจากสนาม Oldtrafford นะครับเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษนะครับตอนนี้ อีกไม่นานเกมก็จะเริ่มนะฮะสำหรับ การแข่งขันของ <laughs> อันนี้คือลิเวอร์พูล
แม่งโผล่ขนาดนี้เลย
สังเกตได้ว่าเสียงโห่แม่งดังมากอะ นี่ครับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเขาวิ่งลงไปวอร์ม
ทีมเชียร์ลิเวอร์พูลอยู่ไหน
ไม่แน่ใจว่าเขานั่งฝั่งไหนเหมือนกัน
กองเชียร์มันน้อยมา
น้อยมาก
แค่สามพันใบ
ใช่ประมาณนั้นครับ อ่าลิเวอร์พูลลงวอร์มแล้วนะครับตอนนี้ กำลังจะเดินทางกลับที่พักนะครับ วันนี้เราจบกันแบบโลกสงบศึกนะฮะเสมอกันไป สองประตูต่อสอง ผลการแข่งขันระหว่างแมนยูและก็ลิเวอร์พูลนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอสมาชิกเอ่อครบกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปที่ รถบัสนะฮะเพื่อเดินทางกลับที่พักแล้วก็หาอะไรทานกันนะครับผม
ยังไม่น่ามา
มาทานอาหารที่ร้านนี้นะครับ
อาหารใช่
ลิตเติ้ลยางซิง
ชิปปิ้งมาก
ทานข้าวเสร็จนะครับเดี๋ยว เข้าลอนดอน น่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงนะครับซึ่งแน่นอนประมาณ เที่ยงคืนโดยประมาณวันนี้ดึกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวถึงที่พักแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เราถึงที่พักที่คอสเบิร์ตแล้วนะครับแต่ว่า เป็นห้องพักแบบว่า <laughs> ค่อนข้างที่จะ อยู่แถวชนบทที่เงียบสงบแล้วก็ไม่มี air condition มีแต่ฮีตเตอร์นะ โคตรเจ๋ง ห้องก็ค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าเอาละตอนนี้ก็จะ ห้าทุ่มจะห้าทุ่มครึ่งแล้วแหละเดี๋ยวคงจะต้อง รีบพักผ่อนแล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้ออกแต่เช้าเลยนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ลอนดอนแล้วนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวขอทำธุระส่วนตัวกันก่อนนะโปรแกรมพรุ่งนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปอัปเดตกันครับกับมหานครลอนดอนนะครับกิจกรรมในวันที่สี่นะฮะวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ